คือพอพูดถึง Night Life เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยก็จะมองในภาพของในสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การตีกันการกินเหล้าแล้วเมาแม้กระทั่งหนังที่เราดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีเรื่องกันในในคลับแต่จริงๆในมิติของ Night Life เนี่ยมันมีหลายอย่างมาก ครับสวัสดีครับผมชื่อเก่านะครับเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร คือพอพูดถึง Night Life เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยก็จะมองในภาพของ ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตีกันการกินเหล้าแล้วเมาแม้กระทั่งหนังที่เราดูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีเรื่องกันในในคลับแต่จริงๆในมิติของ Night Life เนี่ยมันมีหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องอาหาร นะครับสถานที่บันเทิง นะครับที่ฟังเพลง นะครับไม่ว่าจะเป็นแจ๊สนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นเพลงที่มัน calm down นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เพลงที่เป็นไนท์คลับมีเยอะแยะพอทุกคนพอพูดถึง entertain night life entertainment เนี่ยจะชอบไปถึงอาบอบนวดดิสโกเทคนู่นนี่มันไม่ใช่จริงๆมิติของ night life เนี่ยมีเยอะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ผมก็ถือว่าเป็น night life นะ คนขายลูกชิ้นปิ้งก็ถือว่าเป็น night life คนขายส้มตำข้างถนนผมก็ขายคิดว่ามันเป็น night life นะครับคนขายของใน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 ตอนกลางคืนที่เวลาออฟฟิศเลิกนี่ก็คือ night life นะเพราะฉะนั้น night life เนี่ยมันมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะธุรกิจหลายๆประเภทเนี่ยนะครับเขาก็ prefer ที่จะพอเลิกงานปั๊บเนี่ยเขาก็จะต้องมามาคุยงาน นอกรอบกันนะครับอันนี้ก็คืออ่ามันมันมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจหรือ business เนี่ย go on ไปได้นะครับนอกเหนือจากการที่จะต้องมี meeting ในออฟฟิศอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเป็นที่ที่คนเนี่ยนะครับสามารถที่จะ social interact นะครับแต่ในคำว่า social interact ในที่นี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนโซเชียลได้ในตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนกลับมองว่ามันเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงในการติดโรค อันนี้ผมคิดว่า ไม่แฟร์ นะฮะ หนักที่สุดครับเพราะว่าฮิตแรกเลยเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยเป็นลูกค้าครึ่งหนึ่งก็คือต่างประเทศนะครับต่างชาตินะฮะก็พอประเทศปิดปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีลูกค้าต่างชาติเรามีสาขาที่เอเชียทีคนะครับก็มีอยู่สองล้านซึ่งอันนั้นโดนเต็มๆเลยเอาเป็นว่า เรียกว่าแทบจะปิดตัวไปเลยก็ได้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ เล็งว่าเราน่าจะมีโอกาสถ้าทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติ แล้วลอกแรกเนี่ยเราก็เรียกว่าหลายๆคนก็ถอดใจแล้วอะเนาะ แต่พอเป็นระลอกสองเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันเหมือนกับว่าเราเราเดินรอบแรกเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างว่าเราควรจะต้องทำยังไง แต่พอเป็นระลอกสองเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนักตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรมา support เรานะครับไม่ว่าจะเป็น sector ของรัฐบาลที่จะมีการช่วยเหลือเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเยียวยาของพนักงานระดับระดับล่างนะครับแต่ในเรื่องของพนักงานระดับกลางหรือเป็น back office หรือแม้กระทั่งตัวเจ้าของกิจการเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันช่วยเหลือเราช่วงแรกๆเนี่ยมีในเรื่องของเงินเงินเงินที่จะออกมาช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของแบงก์เอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ยแต่ต้องเข้าใจว่าไอ้ธุรกิจ entertainment เนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าผู้ประกอบการเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนะครับไม่ได้ประกอบการในที่ดินของตัวเองนะครับทุกคนเนี่ย เช่าสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ประกอบการพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน location ที่ค่อนข้าง prime area เพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะเช่ากันหมดนะฮะพอตอนนี้พอเช่าปุ๊บไอ้ landlord ก็อยากได้ค่าเช่าไอ้ตัวเราก็อยากได้ลูกค้าพนักงานเราก็อยากได้ตังค์ เรากลายเป็นอยู่ระหว่างกลางเราเหมือนแฮมถ้าเป็นแซนด์วิชเราก็อยู่ตรงกลางเลย คือมันหลับไปจริงๆนะครับมันเป็นหลับไปจริงๆคือ เราเนี่ยมีดังเรื่อง Night Life นะครับคือเราจะหลอกตัวเองไม่ได้นะครับจะมาบอกว่ามือถือสากปากถือศีลเนี่ยจริงๆแล้วมันจริงนะครับกรุงเทพเนี่ยทุกคนอยากมากรุงเทพเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับโลกีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีประเทศไหนอะที่เราสามารถเดินไปไหนก็ได้มีแต่ของกินนะครับอ่าเราอยากจะกิน street food เนี่ยโอ้โหคือทุกแห่งทุกจังหวัดคุณออกมาตอนกลางคืนคุณมีอาหารกินคุณไม่จำเป็นต้องไปไชน่าทาวน์เหมือนแบบเมืองนอก ใช่ไหมฮะแต่คุณคุณไปที่ไหนคุณก็มีมีมี food ที่ offer ให้ให้อยู่กินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอยากมาเพราะว่าความความไม่ rigid นะครับอย่างประเทศเนี่ยมัน too rigid ก็คือหมายถึงว่ามันมันมัน strict มากคือทุกอย่างจะต้องจะต้องอถูกขายเฉพาะบาง area บาง area ขายไม่ได้ตรงนี้ อันนี้คือเสน่ห์ของของประเทศไทยผมว่านะความเป็น variety นี่แหละ จริงๆจุดซุ่มเสี่ยงเนี่ย หลายๆธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคโรงงาน ภาควิชาการภาคอะไรมันซุ่มเสี่ยงหมดแล้วครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนตัวเราเองว่าตัวเราเองจะจะ take it serious ขนาดไหนจริงๆการสวมสวมหน้ากากนะครับการล้างมือการอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ คือถ้าเราทำทำทุกอย่างตามหลักการเนี่ยผมว่าโควิดมันไม่เลือกหรอกครับว่ามันจะไปติดคุณตอนกลางคืนหรือมันจะไปติดคุณตอนกลางวัน มันติดได้หมด ห้าทุ่มจริงๆแล้วมัน มันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นมากขนาดนั้นต้องต้องต้องยอมรับว่า คือเราต้องมามาคุยกันก่อนว่าธุรกิจประเภทเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยห้าทุ่มเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำนะครับสำหรับบางที่บางที่เนี่ยคนยังไม่ออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นห้าทุ่มถามว่าถามว่ามันช่วยเหลือไหมมีแต่มันน้อยมาก วัคซีนเนี่ยผมว่าต้องระยะหนึ่งมันอยู่ที่นโยบายว่าคืออย่างนี้ต้องต้องถามว่านักท่องเที่ยวอ่ะจะกลับมาเนี่ยเร็วขนาดไหนนะครับแล้วก็คนให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่กลับมาเนี่ย ขนาดไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนก่อนที่ tourist เขาจะเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไหนที่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งประชากรเขาแล้วก็คนต่างชาติหรือลูกค้าต่างชาติที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีผลเท่าๆกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าเขาฉีดวัคซีนแล้วเรายังไม่ได้ฉีดแต่ถ้าเขากลับมาผมก็คิดว่าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นแต่มันคงไม่ใช่ดีขึ้นแบบรวดเดียวผมบอกตรงๆว่าทุกคนเนี่ยถ้าจะมาเปิดหรือดำเนินกิจการต่อเนี่ยมันจะต้องแก้ไขหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพคล่องของตัวเองหรือแม้กระทั่งสตังค์ที่จะต้องไปอัดเงินให้กับซัพพลายเออร์เพื่อที่จะหมุนเวียนธุรกิจต่อให้มันเป็นไปต่อได้ครับอันนี้ผมว่ามันมันเดือดร้อนคือถ้าทำภาครัฐเนี่ยมีนโยบายที่จะมาช่วยเหลืออะไรเราตรงนี้นี่ได้เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าตอนนี้เราเราไปโฟกัสกับแรงงานค่อนข้างเยอะกับเราไปโฟกัสกับคนอีกเลเวลหนึ่งค่อนข้างเยอะแต่ตรงกลางเนี่ยผมว่ายังยังไม่ค่อยมีนโยบายอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่